สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุตามระเบียบใหม่ ระเบียบใหม่ก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งระเบียบดังกล่าวมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมากับหลายๆท่านส่งวันเดือนปีเกิดเข้ามาให้ดูให้ว่าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้แล้วหรือยัง ลงไปแล้วจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนไหน ปีพศไหนเป็นต้นไปนะคะค่ะท่านหนึ่งส่งวันเดือนปีเกิดเข้ามา ท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองห้าศูนย์เก้า เกิดวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองห้าศูนย์เก้าลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในเดือนไหนนะคะวันนี้ผอ.น้อยมีคำตอบให้เลยนะจ๊ะสำหรับท่านที่สอบถามมาเกิดวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองห้าศูนย์เก้าท่านสามารถที่จะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยนะคะลงได้ตั้งแต่เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นต้นไปซึ่งเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นเดือนแรกของปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงนี้ท่านจะอายุห้าสิบเก้าปีในปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเพื่อที่จะขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะไปจนถึงวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าท่านอายุครบหกสิบปีในเดือนไหนเดือนถัดไปท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุยกเว้นท่านที่เกิดในวันที่หนึ่ง ยกเว้นท่านที่เกิดในวันที่หนึ่งหากท่านอายุครบหกสิบปีในวันที่หนึ่งในเดือนที่ท่านเกิดนะจ๊ะท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนที่ท่านอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์เป็นต้นไปอันนี้กรณีเกิดในวันที่หนึ่งมาเข้าสู่คำถามสำหรับท่านที่สอบถามมาเกิดวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองห้าศูนย์เก้า ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นต้นไปไม่ควรเกินเดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าค่ะท่านสะดวกช่วงไหนท่านก็สามารถที่จะไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้นะคะไม่ควรให้เกินเดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเพราะว่าท่านลงไปแล้ว ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนที่ท่านอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์เป็นต้นไป ท่านอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์ในวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเพราะฉะนั้นตามระเบียบเลยนะจ๊ะท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนพฤษภาคมสอง พันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไปค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมาไปลงที่ไหน ไปลงที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขต ณ ภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน เอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไปบัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบันหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคาร ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูด้วยนะจ๊ะว่าบัญชีของท่านมีการเคลื่อนไหวไหม บัญชีโดนปิดไปแล้วหรือยัง บางธนาคารถ้าเจ้าตัวไปเปิดบัญชีไว้นานๆ ไม่มีการทำธุรกรรมเกี่ยวกับบัญชี ธนาคารอาจจะปิดโดยที่ไม่ได้แจ้งให้กับเจ้าของบัญชีทราบ ค่ะ ก็ฝากไว้สำหรับท่านที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ บัญชีต้องมีการเคลื่อนไหวถึงคราวที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกรมบัญชีกลางจะได้โอนเงินให้ท่านโอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ได้สำเร็จค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมานะคะ หรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุลงไปแล้วจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนไหนนะจ๊ะ ใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลยทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยเอกตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะ ค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ